คุณหนูซู นี่คือห้องของท่าน เอ๊ะ ข้าไม่คิดเลยว่าพวกเจ้าจะเตรียมห้องที่เล็กกว่าห้องอาบน้ำให้ข้า ช่างใจกว้างอะไรอย่างนี้ เอ่อ เอ่อ เรื่องนี้ข้าไม่เกี่ยว คือคุณนายสูเป็นคนสั่งให้ข้าเตรียมห้องนี้ให้ท่าน อย่ากลัวไปเลย ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้ทำ เจ้าออกไปเถอะ ข้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้า เจ้าค่ะคุณหนูซู คนที่นี่เกลียดซูซินเอ๋อมาก แล้วทำไมต้องพาเธอกลับมาด้วยล่ะ นางช่างไม่มีเหตุผล กล้าดีเหลือเกิน ข้าไม่คิดเลยว่านางจะให้พวกเรารอนาง เพียงเพราะนางอยากล้างเนื้อล้างตัว นางทำแบบนั้นกับพวกเราได้ยังไง นางจะกังวลเรื่องรูปลักษณ์ของนางก็ไม่แปลก ไม่เป็นไรหรอก คงไม่ได้เสียเวลามากนะ อืม ท่านพ่อพูดมีเหตุผล เอ๊ะ ข้าเดินทางมายาวนานนัก และมันเป็นการเดินทางอันยากลำบาก หากข้ามาท่านพ่อโดยไม่ได้ล้างเนื้อล้างตัว ข้าก็จะทำให้ท่านแม่ของข้าเสียหน้านะ ถึงท่านแม่จะจากไปแล้ว แต่ข้าก็ไม่อาจลืมสิ่งที่ท่านเคยสั่งสอนไว้ ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการอะไรกันแน่ ดังนั้นฉันต้องแกล้งโง่เพื่อปกป้องตัวเองไว้ก่อน ซินเอ๋อ ข้าได้ยินเรื่องโจรป่าแล้ว ชีวิตเจ้าช่างน่าสงสารนัก หากข้าคนของข้าไปรับเจ้าเร็วกว่านี้ เออ ช่างเถอะช่างเถอะ อย่าพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลย ตั้งแต่นี้ไปที่นี่จะเป็นบ้านของเจ้า อยู่ที่นี่เจ้าจะปลอดภัย ขอบคุณค่ะท่านพ่อ สมกับเป็นลูกสาวของข้า เจ้าจะเหมือนกับแม่ของเจ้าตอนนางเป็นสาว จริงเหรอคะ ท่านยังจะจำแม่ของข้าตอนเป็นสาวได้อยู่เหรอคะท่านพ่อ แน่นอนแม่ของเจ้าเป็นสาวงาม บ้าเอ้ย ฉันพยายามเปลี่ยนรูปลักษณ์ซึ่งแค่ทำให้ฉันดูเล็กลง ฉันไม่ได้เหมือนซูซินเอ๋อเลยสักนิด ยิ่งแม่ของเธอที่ไม่ต้องพูดถึงเลย เขามันคนลวงโลก เมื่อก่อนข้ากับแม่ของเจ้ารักกันมาก เขาจำไม่ได้เลยสักนิดว่าเธอหน้าตายังไง นางตายไปแล้ว อย่าพูดถึงนางให้เสียบรรยากาศอีกเลย แค่บอกนางไปว่าต้องทำอะไรที่นี่ก็พอ ข้าไม่ต้องการคนเกียจคร้านในบ้านของข้า อืม ข้าเกรงว่ามันจะไม่เหมาะที่จะพูดในตอนนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อตอนนี้ข้าคือคนตระกูลซู ข้าต้องทำประโยชน์ให้กับตระกูลซู ดูซิว่าพวกแกจะวางแผนอะไรไว้ ดีมาก นี่สิลูกสาวข้า นั่งลงก่อน คือว่าข้าจะพาเจ้ามาที่นี่เพื่อจะจัดการเรื่องงานแต่งงานให้เจ้า เออ งานแต่งงานของข้า ใช่แล้ว ถ้าจะพูดให้ถูกคือการที่เจ้าต้องแต่งเข้าวัง เมื่อประมาณ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วตระกูลซูก็ได้มั่นหมายเอาไว้กับองค์ชายหก เดิมทีพี่สาวของเจ้าซูเหยาเอ๋อต้องแต่งกับเขา แต่เมื่อวิเคราะห์ดวงชะตาของพวกเขาแล้ว ผลการวิเคราะห์กลับพบว่าเป็นลางร้าย ด้วยเหตุนั้นทำให้พี่สาวของเจ้าไม่สามารถแต่งกับองค์ชายหกได้ และตระกูลซูของเราจะสูญเสียประโยชน์ทางการปกครอง แต่เมื่อข้ารู้ว่ามีเจ้าอยู่ และตรวจดวงชะตาของเจ้ากับองค์ชายหกก็พบว่าเข้ากันได้เป็นอย่างดี หากเจ้าสามารถแต่งกับเขาแทนพี่สาวเจ้าได้ ตัวแทนเหรอ ท่านหมายถึงให้ข้าแกล้งเป็นพี่สาวแล้วแต่กับองค์ชายเหรอ ใช่ ถูกต้องแล้ว ข้าขอถาม เรื่องเกี่ยวกับหนวดดวงชะตาอะไรนั่นน่ะ เรื่องโกหกทั้งเพ จะว่าไปแล้ว โหรหลวงของกรมพิธีการจะเป็นผู้วิเคราะห์ดวงชะตา และฮ่องเต้จะเป็นคนแรกที่ทราบผล แล้วทำไมท่านพ่อถึงทราบผลก่อนล่ะคะ เออเออ ไม่หรอก ฮ่องเต้ก็ต้องทราบด้วย แบบนั้นก็ยิ่งแปลกในเมื่อองค์เต้ ตรงทราบว่าการแต่งงานระหว่างองค์ชายกับท่านพี่เป็นลางร้าย เหตุใดพระองค์ถึงไม่ทรงยกเลิกกิจการมั่นหมาย แต่กลับใช้ชะตาของข้าไปวิเคราะห์แทน เออเออ และยิ่งแปลกที่กลับเป็นข้าที่เหมาะกับองค์ชายหก และเหตุใดข้าต้องเป็นตัวแทนของท่านพี่และแต่งกับพระองค์ด้วย เหตุใดไม่ให้ข้าแต่งกับพระองค์ด้วยนามของข้าเอง เออเออ <coughs> เออ ข้าคิดว่านางเป็นเพียงแค่หญิงบ้านนอก โง่โง่แต่นางกลับใจร้ายยิ่งนะ จะแต่งกับองค์ชายหกไม่ได้ คุณหนู นายท่านห้ามไม่ให้คุณหนูเข้าไป หลีกไป ข้ามั่นกับเขา ท่านพ่อ ท่านใจนางเป็นตัวแทนข้าไม่ได้ เยาเอ๋อ ข้าจะพูดเรื่องนี้กับเจ้าอีกครั้ง ไม่ เจ้าเหมือนไร้ยางอาย กล้าดียังไงถึงคิดจะแต่งงานกับองค์ชาย อย่าฝันไปเลย